สิบบาท
กินประจำเลยเจ้านี้กินประจำเลย
อืม
น้องกระเด็น
ใช่ไหม เขาขายถ้วยละหกสิบบาท
กินประจำเลยเจ้านี้กินประจำเลย
ดูน้ำจิ้มเขาคือแบบโอ้ยเป็นตาแซ่บดูดิ นี่เราได้ละ ถ่ายรูปหน่อย ใครเห็น เหงื่อแตก เอาลงอีกอ่ะ อืมอร่อย อืม อืม
อืม
ใช่ไหม
อร่อย
อืม นี้เรามาเจอหอยทอดทะเลผัดไทยทะเลขายยังไงคะ
ห้าร้อยหกสิบบาทค่ะ
เอากล่องหนึ่งค่ะ
อ่าสักครู่นะคะ
อ่าได้
พี่ได้ทำช่อง ยูทูบ ป่ะเนี่ย
ใช่ใช่
ที่ว่ากิน
กล่องเท่าไหร่นะคะ
หกสิบบาทค่ะ
หกสิบ มาแล้วค่ะเรามาเจอนี่กุ้งเต้นแซ่บเวอร์
นะเขามีหอยนางรมด้วยนะเนี่ย
อืม ใช่ค่ะเอาแบบนัวๆเผ็ดๆ <laughs> อ๋อคราวนี้เขาปรุงอย่างนี้
ค่ะ
มะนาวแท้ด้วยโอ้โห
ใช่ค่ะ
อืมเปรี้ยวปาก
อันนี้กุ้งเต้นตัวเป็นๆ
ใช่ ตรงไหนดี
เป็นเป็นดิ้งเด้ง
อ
โอ้
ดีดๆเลยพี่
ืม
ได้เยอะมาก
อันนี้น้องเต้นอยู่นะ ต้องเขย่ากันไหม
เราต้องมาเขย่าเองใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพี่เขย่าให้มันน็อกสักสามสี่นาทีแล้วค่อยเปิดนะพี่ แต่มันดีดเข้าตา
ได้
เวลามันกินนะ
<laughs> อืม เท่าไหร่นะหกสิบบาท
จ้า
แพ็คหยิบให้หน่อย เนี่ย เนี่ยตังอยู่เนี่ย
แล้วไม่ได้เอากุ้งไหม
โอ้ย นี่ไงพี่เขาทำให้แพ็คตังพอจ้า
อ่ะ หนึ่งสองอืม
เอาให้เท่าไหร่ นี่ แม่ค้าบอกว่าให้จับแน่นๆตายละบอ นี่ พร้อมยัง ได้ยังคะแม่ค้าอืม พร้อมจะเปิดไป พร้อมจะเปิด เปิดจังไหน นี่ อุ้ยมันจะดีดสตาร์ป่ะเนี่ย
น้องจะกระโดดออกจากถ้วยแล้ว
อืม คนต่อโอ้
อืม น้องกระเด็น
มันจะดีดสตาร์ใช่ไหมเนี่ย
เห็นไหมมันยังมันยังไม่น็อกไง
นี่ไม่น็อกเลยเนี่ย
อืม
อืม เปรี้ยวมาก เปรี้ยวมะนาว อร่อยค่ะ ต้องคนอีกเหรอ
มันยังน้องยังไม่น็อกอ่ะ
อืม
เขย่าอีกไหม
ต้องเขย่าอีกรอบหนึ่ง
อืมกระเด็นออกจากปากไง
อืม ขอบคุณค่ะ
ก็อยู่เลยค่ะ
ค่ะ
สั่งได้ค่ะ
อืม อันนี้จังจะ
เต้นด้วย เต้นด้วย
เต้นด้วยใช่ไหม
เต้นด้วยต้องเต้นด้วย
เออ มันน่าจะในนี้แล้วเนาะ น่าจะน็อกแล้วแหละเนี่ยอันเนี้ย
อืม ต้องรุนแรง
เนาะ
ต้องรุนแรง
กลัวมันดีดสตาร์มา เออ มันก็ยังเต้นเต้นเต้นอยู่อ่ะ ดูดิ อืม อืม อร่อย อันนี้ร้านยำ อาร์ตแทบลืมผัว ยังจัดร้านไม่เสร็จ เดี๋ยววน เดี๋ยววนมาอีกรอบนะคะ เดี๋ยววนมา อันนี้มาเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาท ลองลองลอง เอาไม้หนึ่งค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรถังหูลู่ใช่ไหมคะ นี่ มันเป็นเหมือนสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาล อันนี้มาได้ยี่สิบห้าเอง
เอาไหม อันหยิบเองเลยใช่ไหมคะ
เอาเลย
อ๋อ มันเป็นน้ำตาลปี๊บ
งาน
อันไหน อันไหน
มาเนี่ย
ใหญ่ๆ นี่นะ
แน็กหายไปไหนอันนี้
อืม
เออเออ
อ่ะ
มันกินได้แล้วใช่ไหม
อืมอ่า
ลูกมันก็ไม่ค่อยใหญ่ เฮ้ยมันคือแข็งแต่แพ้
มันจะต้องกัดแรงๆอ่ะ แต่
อืม
เออ เอออันนี้กรอบ
อืม
ทั้งลูกเลย
อืม
เป็นไงรสชาติ
มันเป็นแบบ
อืม
หวานหวานแล้วอุ้ยสตรอเบอรี่เขาหวานมาก กรอบๆฉ่ำๆฉ่ำหวานฉ่ำมาก
ฉ่ำๆใช่ไหม
อีกสักลูกนึงนะ
จริงๆมันแล้วแต่คนชอบนะบางคนเขาก็บอกว่าเพื่ออะไรแต่บางคนก็ชอบนะแต่หนูชอบนะเคยไปกินที่บางแสนอร่อยฉ่ำ
สตรอเบอรี่อร่อย อร่อยนะ
อันนี้ก็ฉ่ำใช่ไหม
อร่อยสตรอเบอรี่เขาไม่ เนี่ย
สตรอเบอรี่ไม่เปรี้ยวใช่ไหม
อืมสตรอเบอรี่หวานฉ่ำมาร้านนี้นะมาละยี่สิบห้า
อืม
ยังไม่มีชื่อร้านใช่ไหม
แม่ค้าสวยด้วย
<laughs>
ค่ะ
ติดฟันอ่ะไอ้ไอ้
ติดไหม
น้ำตาลอืม แต่น้ำตาลมันติดฟันอ่ะทุกคน
ฮะ
เนี่ยร้านขายหมึกอีกแล้ว เยอะมาก
ร้านขายหมึกเยอะมากในนี้
นี่
จ้า
ขายยังไงคะอันนี้
แพ็คแล้วสามห้าบาท
เจ๊ มันจะเป็นแข็งๆ
เอาอันยืดๆเนี่ย
ใช่ไหม อันนี้เหรอ
ใช่อันที่เขากินกันอ่ะ
ดั้งเดิมโบราณจากกะละแมค่ะ
อืม
อันนั้นใช่ไหมคะ หนูอยากได้อันใหม่ได้ไหมแบบข้างขายยังไงคะอันนั้นนะ สีนั้น
ครึ่งโลร้อย
โลละร้อยเอาโลนึงเลย
เอาโลหนึ่งสีดำ
สีดำ
ข้างล่างสามแพ็คร้อยค่ะร้อยค่ะ
แล้วก็ใส่ไอ้ถั่วนี้ด้วยนะคะ
จ้ะโรยเลยนะคะ
อ่า เลย
ไม่แม่นค่ะแม่ค้าไม่แม่น
อืม
สามห้าค่ะ สามถุงร้อย
เดินไปหยิบแค่นี้ มันจะเป็นหนุบหนับหนุบหนับใช่ไหม เราไม่เคยกิน
สองร้อยสาม
ได้แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไปลองชิมอยู่บ้านนะอันนี้
ไก่คะรวมได้จ้า
แซ่บเอ็นหมู เอาเอ็น อันนี้คือเอ็นใช่ไหมคะ
จ้า
เอานี้แบบเอ่อถุงหนึ่งค่ะ แต่แซ่บแบบแบบไม่ต้องแบบว่าแทะกระดูกเองน่ะ มีคนแทะให้แล้ว ป้าหมอถ่ายอะไรวะเนี่ย ป้าหนูขอถ่ายหน่อยนะ ขอแบบรสจัดค่ะ ใส่ข้าวคั่ว พริกป่น อันนี้คือน้ำปลา
มะนาว เออน้ำปลามะนาว
อ่ามะนาว โอ้ อืม
ตูดเป็ดทอด
อ๋อ อันนี้มันเป็นปาก
จ้า
ใช่
จะเป็นกระดูกกระดูก
ถ้าหนูเดินกินนะเดี๋ยวต้องกลับมาซื้อยาย
มัน
นี่ <laughs> อ่ะ
มันใช่ไหม
อร่อยมาก
ทุกคนเต็มไม้เต็มมือไปหมดแล้วว่าจะกินอะไรเนี่ย ตอนนี้คือแบบคนเริ่มเยอะแล้วนะ ตอนเราเข้ามาเนาะยังไม่ค่อยมีคนเลยเนาะ
นี่คนเริ่มมาเยอะเลยตอนนี้อะ
ใช่
ของกินเยอะมาก
แล้วเราก็ยังไม่ออกจากถังหูลู่เนี่ย ยังไม่หมดเลยเนี่ย อืมเริ่มเหนียวอ่ะ อืม อันนี้ฉ่ำมาก
อ่ะ
ลองยกก่อนได้ไหม
อ่ะโอเค ได้
อืม นี่ทุกคนอันนี้มันเป็นตูดเป็ดนะ คือแบบมันฉ่ำๆเลยเนี่ย
จริงๆคือหอมมากเลยนะ
หอมมาก เราเหมือนเขาทอดใส่ซอส หอย เออ
กินเลยมันอร่อย
อืม ไม่ได้กินเป็ดนานแล้วอ่ะ เอ้ย นี่อร่อยอ่ะแพ็ค
ใช่ไหม
ขอข้าวเหนียวหน่อย <laughs> ใช่อ่ะ
<chuckles> ใช่ไหม คือแบบมันหอมตั้งแต่แบบเดินผ่านเลยนะ
อืม ใช่
โอ้โหดูความแบบฉ่ำสีน้ำตาลสวยมาก
ใช่ อืม อร่อย กินกับข้าวเหนียวหืม
ใช่ไหม
เหมือนอย่างที่ป้าบอกเลยป้าบอกว่า เดินวนอีกรอบต้องกลับมาซื้อแน่นอน
ใช่ไหม
อืม อร่อยจริง
เจ็บมากเลย
นี่เรามาเจอน้ำมะม่วงน้ำปลาหวาน มีมะม่วงเบาไหมคะ ไม่มีเบา ไม่มีเบาเอาอะไร อันนี้มันจะ เปรี้ยวๆไหมคะ
แก้วขมิ้นค่ะ
แก้วขมิ้น
เปรี้ยวๆมันๆนะคะ
เปรี้ยวมันๆค่ะ เอาชุดหนึ่งค่ะ
โอ้นี่แหละก็เรียกว่า พ่อแม่พี่น้องไตรปิฎก เกิดสร้างความรู้ความเฉลียวฉลาด ให้กับพ่อแม่พี่น้อง
ได้กี่ลูกอ่ะ
และท่านทั้งหลาย
เอามาอีกสองแล้ว
ทีนี้เราไม่รู้หนังสือนี่ไปไหนมันก็ลำบาก
สีอะไรดี
เออเราอ่านหนังสือไม่ออก เนาะ
โอ้
โอ้ว่าไปตรงนี้ก็เรียกอะไรอะไรก็มีหนังสือเขียนไว้ว่าเรียกอะไรเราก็เราก็ไม่รู้
อ่ะอ่ะ มันไม่ได้อะ ซูมดูลุ้นซูมจะได้อะไร
อ่าแล้วก็วันนี้
ลุ้นลุ้นลุ้น
สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมี
ดีซี่
เปลี่ยนเวลาหน่อยเออวันนี้เพราะว่าใกล้ใกล้ใกล้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะ
แต่มาม่านี่แหละนี่แหละ
เออหกโมงครึ่ง
ถ้วยเอา เอาได้ถ้วย
รอบแรก
มาม่า
เอารอบแรก เอาเอาเอาชุดแรกชุดแรก
ดิจู ขอบคุณครับ
นะหกโมงครึ่งชุดแรกท่านนี้จะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
พอแล้วหมดแล้ว
แต่ว่าลอยกระทงนะเพราะว่ายังไม่ได้เล่นเลย
เสริมบารม
แล้วแล้วก็ขอตังฟ้า
ี บางทีเราทำอะไร
ทุกคนเรามางานวัดสุทธาวาสเรามาเจอนี่นกกระทาย่าง
ตอนใดที่มนุษย์ว่าเลิก ตอนใดที่เทวาเทวดาว่าประเสริฐ
อืม
ขอตอนนั้นก็
อ๋อ
สามตัวร้อยยี่สิบ
ประเสริฐแก่ ท่าน
เอาตัวละสี่สิบ
ที่ได้มา ร่วมบุญร่วมกุศลที่วัดสุทธาวาสแห่งนี้
เอาตัวหนึ่งค่ะ ตัวเดียว
คนประมาทในวัยในชีวิตก็มักจะคิดไม่เหมือนชาวบ้าน
ตัวเท่าไหร่นะตัวละห้าสิบ
ใครจะชักชวนไปทำบุญที่ไหน
อ๋อตัวละสี่สิบอันนี้
ใช่
ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล ก็มักจะมีข้ออ้างหักล้างอยู่เสมอว่า เดี๋ยวค่อยทำบุญวันนี้ยังไม่ว่าง เดี๋ยวค่อยทำบุญงานบางอย่างยังมากล้น เขาเรียกว่าลักษณะคนประมาท
กินขามันก่อนแงะขา
นี่นะ
ลักษณะคนประมาท
<laughs>
หลวงพ่อจรัญ
เออ
นะ
โอ
หลวงพ่อจรัญท่านได้กล่าวเป็นอมตะวาจาเอาไว้
้ มันก็น่าจะเหมือนไก่
เหมือนเหมือนไก่
ว่า คนประมาทเนี่ยมักเสียใจเมื่อใกล้
คล้ายๆไก่
อืมมันหอมคล้ายๆแบบ
ม้วย อันเนื่องด้วยไม่ทันสร้างทาง
เหมือนไก่เหมือนเป็ดอะไรเงี้ย
ใช่
สวรรค์ สร้างเมื่อเจ็บใกล้ตายมักไม่ทันตกสวรรค์หมดโอกาสเพราะประมาทเองนะเพราะฉะนั้นก็อย่าได้ประมาทครับนี่
เป็นไง
รสชาติเหมือนไก่อ่ะ
พระป่าลอยฟ้านะ
รสชาติเหมือนไก่
อืม
นาวาสวรรค์
เหมือนเป็ด อร่อยเลยนะ
เขาบอกว่าบุญสูงบุญเด่นแลเห็นแต่ไกล บุญสูงบุญเด่นแลเห็นชื่นใจ
เขามีน้ำจิ้มให้ด้วยนะ
เขาบอกว่าพระอินทร์ก็ชื่นชมพระพรหมก็ชื่นใจ
เอออันนี้ให้น้ำจิ้มไหม
เทวดาทั้งหลายก็ยินดีสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีต่างก็อนุโมทนา
และ
รอดไหม
ไม่รอด
เรียกว่าทองแดงมาต่อบุญมา
ไม่ไม่ใช่ไทยเราใช่ไหม
ใช่
ต่อคุณความ
เราไม่รอดอ่ะ
มาต่อวาสนามาต่อบารมีมาต่อมรรคต่อมี
มันไม่กรอบหรือว่ามันจะกรอบ
ต่อแล้วก็ขอให้โชคดีโชคดี ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดหน้านี้เลยนะ สำหรับตู้เงินตู้ทองเนี่ยครับทั้งหมดก็มีอยู่